สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Honda อุบลพันธุ์ทองนะคะ วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีค่ะ วันที่ 9 เดือน 9 ปี 2565 ค่ะ วันนี้ลูกค้ามารับรถ Honda ขออนุญาตสอบถามความพึงพอใจแล้วก็ความประทับใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ รถสวยมากเลยค่ะ ปกติจองไป 3 ที่นะคะ สุดท้ายก็มาได้ที่ อุบลพันทองนะคะ สาขาอุบลราชธานีค่ะ จองมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็หาดูใน YouTube ดูรีวิวทุกวันเลยค่ะ ได้รถเร็วมากนะคะ ไม่ถึงเดือนค่ะ ที่เลือกรถ EHEV RS เพราะว่า 1 เลยประหยัดน้ำมัน 2 ก็คือสวยสปอร์ตวัยรุ่นค่ะ เป็นความสำเร็จแรกด้วยค่ะ ก็มีพ่อแม่มาถ่ายรูปด้วยมารับรถด้วยค่ะ
ในนาม Honda อุบลพันธุ์ทอง ดิฉันที่ปรึกษาการขายบุญญาดาธนุอินนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ไว้ใจเลือกใช้รถยนต์ Honda ค่ะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาแต่ความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆกิจการรุ่งเรืองนะคะ ที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ